สวัสดีครับ ผมศักดิ์ระพีนะครับ Little Farm ฟาร์มอารมณ์ดี วันนี้จะมาไลฟ์คุยกับเพื่อนๆนะครับ เรื่อง ลายบน ผลเมล่อนนะครับ ลายบนผลเมล่อนเนี่ยบอกอะไรเราได้บ้างนะครับ ก็เริ่มเลยนะครับ การปลูกเมล่อนนะครับ ผิวตะข่ายเนี่ยนะครับ ไม่ว่าสายพันธุ์อะไรนะครับ ถ้าเป็นผิวตาข่ายเนี่ยนะครับ ลายบนผลเมล่อนเนี่ยที่นูนสวยงามสม่ำเสมอนะครับ ดูแล้ว สวยนะครับ เหมือนอย่างในรูปที่ให้ดูเนี่ยนะครับ มันก็จะเพิ่มมูลค่านะครับให้เราได้ด้วยนะครับ ซึ่งนอกจากจะเพิ่มมูลค่าแล้วนะครับ มันยังบ่งบอกว่า ฟาร์มนะครับที่ปลูกเนี่ยดูแลนะครับได้ดีขนาดไหนนะครับ ก็อย่างในภาพเนี่ยนะผมเอาภาพมาให้เพื่อนๆดูนะครับ วันนี้ยกตัวอย่างมาให้ดูกัน 4 เคสนะครับ 4 เรื่องนะครับ 4 ลวดลายนะครับ ว่ามันมีลักษณะ แตกต่างกันยังไงนะครับ อย่างรูปที่1เนี่ยครับรูปนี้คือผลเมล่อนนะครับ ที่มีลวดลายที่สวยงามนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตว่าลายค่อนข้างที่จะละเอียดสวยนะครับ แล้วก็ นูนนะครับ สม่ำเสมอกันหมดเลยนะครับ ดูสวยงามนะครับนะฮะก็นี่คือลักษณะนะครับการปลูกนะครับ เมล่อนได้ผลผลิตที่สมบูรณ์นะครับ รูปที่1นะครับ รูปนี้นะครับนะครับ ลายนูนสม่ำเสมอนะครับ เส้นลายเท่ากันหมดเลยนะครับ มันบ่งบอกถึงการปลูกที่เราให้น้ำนะครับ ให้น้ำให้ปุ๋ยนะครับ แล้วก็ให้แสงนะครับ สม่ำเสมอนะครับ มันก็เลยทำให้ลูกนะครับ โตสวยสมบูรณ์อยู่ฮะกลมสวยเลย แล้วก็ลายที่แตกเนี่ยนะครับ สม่ำเสมอนะครับไม่สเปะสปะนะครับ นี่ถือว่าเป็นเมล่อนที่มีคุณภาพดีนะครับ ให้ปุ๋ยดีให้ธาตุอาหารดีนะครับ เพียงพอต่อความต้องการนะครับ ผลเมล่อนก็ออกมาได้น้ำหนักนะครับ ได้ความหวาน และก็ที่สำคัญคือลวดลายที่สวยงามด้วยนะครับ นี่คือผลเมล่อนที่สมบูรณ์นะครับ ภาพที่1นะครับ โอเคนะครับ นี้มาดูภาพที่2กันนะครับ ที่มีปัญหานะครับ ก็ให้ดูภาพที่2นะครับ ภาพนี้นะครับ จะสังเกตเห็นว่าการแตกลายนะครับ เมล่อนผลนี้นะครับ เพิ่งแตกลายใหม่ๆนะครับ เห็นว่า ลาย ที่ pointer ผมนะครับ เห็นไหมฮะว่าแผลแตกเนี่ยนะครับ จะเป็นแผลแตกใหญ่นะครับ หนานะครับ แล้วก็ มียางไหลออกมาด้วยนะครับ ในช่วงต้นของการแตกลายนะครับ ถ้าเราให้ปุ๋ยนะครับ หรือธาตุอาหารไม่เพียงพอนะครับ การขยายตัวเนี่ยครับ มันจะขยายตัวได้อย่างรวดเร็วนะครับ เมล่อนช่วงนั้นเนี่ยนะฮะ ถ้าเราให้ น้ำเยอะนะครับนะครับ แล้วก็ปุ๋ยนะครับ แต่ว่าไม่ได้พ่นธาตุอาหารเนี่ยโดยเฉพาะพวกโบรอนนะครับ ธาตุอาหารรองอาหารเสริมพวกนี้นะครับ มันก็จะทำให้เกิดการแตกนะครับที่ ไม่สวยงามนะครับการแตกที่สเปะสปะอย่างในรูปก็แตกจนยางไหลนะครับนะฮะนี่คือการ พ่นธาตุอาหารไม่เพียงพอนะครับหรือให้ปุ๋ยได้ไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตผลเมล่อนที่มีแตกลายอย่างเงี้ยนะครับให้เข้าใจได้เลยว่าเรานะครับ ให้ธาตุอาหารไม่เพียงพอหรือเปล่านะครับไม่ธาตุอาหารรองอาหารเสริมนะครับ ก็ถ้าเกิดลักษณะเนี้ยนะครับเป็นแผลลักษณะแตกยางไหลเนี่ยนะครับให้เพื่อนๆนะครับ พ่นธาตุอาหารรองอาหารเสริมทุก3วันนะครับหลังจากแตก หลังจากผสมเกสรคัดลูกเรียบร้อยนะครับ การแตกลายก็จะไม่เกิดแบบนี้แตกจนยางไหลปริแบบนี้ก็จะไม่เกิดแบบนี้นะครับ นะครับทีนี้นะครับ มาดูภาพที่3กันผมไปเร็วๆนะครับภาพที่3กันนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าลักษณะของผลเมล่อนนะครับแล้วก็การแตกลายเนี่ยครับแล้วทรงเมล่อนด้วยไม่ค่อยจะสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ สังเกตนะครับว่าทรงผลเมล่อนเนี่ยค่อนข้างที่จะเบี้ยวนะครับแล้วก็การแตกลายเนี่ยจะขึ้นมาไม่ดีเลยนะครับ ขึ้นมาแตกเหมือนกับแตกไม่เต็มที่นะครับ มีบางส่วนเนี่ยเป็นพื้นที่สีเขียวและสีออกจะเข้มนะครับนี่คืออาการนะครับของเมล่อนนะครับที่เจริญเติบโตได้ไม่สมบูรณ์แล้วก็ ลายนูนแตกได้น้อยนะครับอย่างนี้เนี่ยสีไม่สม่ำเสมอเนี่ยเกิดจากการขาดแสงนะครับนะครับ การขาดแสงเนี่ยถ้าต้นเมล่อนนะครับไม่ได้รับแสงที่เต็มที่นะครับ ก็จะเจริญเติบโตได้ไม่เต็มที่นะครับลูกก็จะไม่โตเต็มที่นะครับเทียบอย่างในภาพเนี่ยฮะเทียบเชลฟ์ข้างหลังนู่นเห็นไหมฮะว่าแตกลายสวยนะครับแต่ว่าไอเชลฟ์ด้านหน้าเนี่ยนะครับตะกร้าด้านหน้าเนี่ยนะฮะ ผลก็จะไม่ค่อยจะสมบูรณ์เท่าไหร่ยังบิดเบี้ยวอย่างผลเนี่ยนะครับแล้วก็แตกลายนะครับไม่สม่ำเสมอและสีผลก็ยังเขียวอยู่นะครับนี่คืออาการขาดแสงเมื่อต้นเมล่อนขาดแสง ปรุงอาหารได้ไม่เต็มที่การเจริญเติบโตของผลก็จะไม่สมบูรณ์การสร้างลายก็จะไม่สมบูรณ์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เราก็ต้อง หมั่นสังเกตนะครับว่าของเราเนี่ยปลูก ช่วง ฤดูไหนนะครับอย่างถ้าอาการขาดแสงเนี่ยส่วนใหญ่จะเกิดในช่วงฤดูฝนนะครับที่มีฝนตกติดต่อกันหลายวันนะครับในช่วงที่ขยายลูกเนี่ยก็จะเกิดอาการอย่างนี้ได้นะครับหรือการ สร้างโรงเรือนที่ ไม่เหมาะสมนะครับก็คือ สร้าง โรงเรือนเนี่ยหัน หน้าตามตะวันนะครับก็คือตั้งแถวยาวไปเลยด้านสั้นของโรงเรือนเนี่ยนะครับด้านแคบของโรงเรือนเนี่ยหันเข้าสู่ดวงอาทิตย์นะครับทำให้การ เวลาปลูกเนี่ยครับจัดแถวเนี่ยแสงส่องลงมาในโรงเรือนไม่ทั่วถึงหรือการจัดการแถวปลูกที่แน่นจนเกินไปนะครับก็จะทำให้เกิดอาการต้นเมล่อนเนี่ยขาดแสงได้ลักษณะผลก็จะเป็นแบบนี้นะครับนะฮะ โอเคนะครับ มาดูภาพที่4กันนะครับภาพที่4นะครับภาพที่4โอเคภาพนี้นะครับภาพที่4รูปที่4นะครับ นี่คือการแตกลายนะครับของเมล่อนนะครับที่ ไม่สม่ำเสมอเหมือนกันนะครับดูเพื่อนๆสังเกตนะครับเส้นเล็กบ้างใหญ่บ้างแตกฉีกปริมากจนเกินไปนะครับลายเล็กๆก็มีนะครับ นะครับ ลักษณะการแตกลายแบบนี้เกิดจากอะไรนะครับลักษณะการแตกลายแบบนี้นะครับเกิดจาก โทษนะครับเกิดจากนะครับการให้น้ำนะครับในช่วงที่ ติดผลเนี่ยมากเกินไปนะครับมากเกินไปทำให้การขยายตัวของผลเมล่อนเนี่ยสูงมากนะครับ ให้น้ำเยอะนะครับมันก็จะโตเยอะนะครับแต่ว่าถ้าเราพ่นธาตุอาหารไม่พอด้วยกับปริมาณน้ำเนี่ยนะครับมันก็จะเกิดอาการแตกแบบนี้นะครับก็คือแผล ฉีกนะครับไม่สม่ำเสมอนะมีแตกฉีกจนยางไหลก็มีแตกสวยงามก็มีนะครับนะครับก็แบบนี้นะครับเราให้น้ำมากเกินไปนะครับวิธีการนะครับสังเกตนะครับก็จะเห็นว่าการแตกลายเนี่ยจะมีเส้น หนาบางส่วนนะครับในช่วงที่เราให้น้ำเยอะนะครับให้น้ำเยอะเนี่ยก็จะแตกปริมาณเยอะนะครับ แตกแผลใหญ่นะครับแต่พอเราลดน้ำออกมาเนี่ยจะเห็นว่าผลเนี่ยมีการแตกลายที่เล็กๆเล็กๆด้วยนะครับก็ทำให้ถ้าเราคุมน้ำได้ไม่ดีเนี่ยนะครับมันจะทำให้การแตกลายเนี่ยไม่สวยงามนะครับแตกสม่ำเสมอไม่สม่ำเสมอแบบนี้นะครับนะครับก็เป็นแผลกว้างบ้างใหญ่บ้างเล็กบ้างนะครับมันก็จะทำให้เวลาลูกค้าซื้อไปเนี่ยก็อย่างแรกที่เห็นนะครับเขายังไม่เห็นรสเขายังไม่รู้รสชาติหรอกว่าหวานหรือเปล่านะครับแต่เห็นผิวลวดลายข้างนอกเนี่ยก็ดูไม่ค่อยจะชวนซื้อเท่าไหร่นะครับก็นี่คือ สาเหตุนะครับการสังเกตนะครับผลเมล่อนนะครับที่เราปลูกได้มาเนี่ยนะครับว่ามีลักษณะอย่างไรและมันเกิดสาเหตุ จากอะไรนะครับแผล ลวดลายนะครับที่แตกบนผลเมล่อนนะครับ นะครับก็มี4ตัวอย่างนะครับที่ให้ดูกันนะครับก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับเนี่ยนะให้ดูซ้ำอีกทีนึงผลเมล่อนที่แตกลายได้สวยงามสม่ำเสมอนะครับไม่ว่าเพื่อนๆจะปลูกสายพันธุ์ไหนนะครับก็ให้สังเกตนะครับให้สังเกตการแตกลาย4ลักษณะแบบนี้นะครับเราก็จะรู้สาเหตุนะครับนะครับแล้วก็สามารถป้องกันได้นะครับ ก็โอเคนะครับวันนี้ก็อธิบายนะครับให้เข้าใจกันแล้วนะครับก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับวันนี้ไว้แค่นี้นะครับศักดิ์พี Little Farm ฟาร์มอารมณ์ดีสวัสดีครับ